สวัสดีค่ะสวนธนภัทรสกลนครค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนกันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ วันนี้พามาชม ไผ่แปลก ไผ่สะสมอีกหนึ่งสายพันธุ์นะคะ ซึ่งตัวนี้ก่อนหน้านะคะ ทางสวนก็ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปวิดีโอให้ได้ได้รับชมกันนะคะ ซึ่งหลังจากที่ถ่ายคลิปไปนะคะ ก็มีสอบถามเกี่ยวกับไผ่ตัวนี้มาค่อนข้างเยอะนะคะสำหรับไผ่ที่เห็นอยู่นะคะ ค่อนข้างที่จะมีความแปลกตานะคะ ตัวนี้เป็นไผ่ดำลำตันลายจุดนะคะ จะเป็นไผ่ที่ลำตัน มีความตันของเนื้อไม้ค่ะ ถือว่าไผ่ตัวนี้มีความแข็งแรงนะคะ ที่เห็นอยู่คือไผ่ที่ช่วงอายุยังไม่เยอะมากนะคะ ตัวนี้จะเป็นหน่อของปีนี้เลย จะมีความจุดนะคะของสีดำ บนพื้นผิวของลำไผ่ที่เป็นสีเขียว ตัวนี้มีความแปลกตานะคะ มีความโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ จากการสังเกตนะคะ จะเห็นได้เลยว่า จะมีจุดนะคะ ทุกข้อแล้วก็ทุกปล้อง ซึ่งก่อนหน้านี้ได้ถ่ายคลิปวิดีโอให้ ได้รับชมกันแล้วนะคะ ก็สามารถเข้าไปรับชมย้อนหลังได้นะคะ คือต้นไผ่ดำลำตันลายจุดนะคะ ในช่วงของลำนี้เลยนะคะ ที่เห็นอยู่ตอนนี้ก่อนหน้าก็จะเป็นสีเขียวนะคะ ซึ่งจะมีจุดสีดำยังไม่เยอะนะคะ วันนี้ก็มาอัปเดต ไผ่ตัวนี้ให้ได้รับชมกัน เริ่มมีจุดนะคะ สีดำสวยเลยค่ะ ไผ่แปลกไผ่สะสมอีกหนึ่งสายพันธุ์นะคะ ก็จะเป็น จุดนะคะ สีดำแล้วก็อายุเยอะเยอะ เริ่มเยอะขึ้นนะคะลำก็จะเริ่มเปลี่ยนเป็นสีดำนะคะ บางลำก็อาจจะยังมี เป็นจุดสีเขียวแซมบ้างนะคะ ถือว่าเป็นไผ่แปลกอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจมากนะคะสำหรับไผ่ดำลำตันลายจุด ถ่ายให้ดูใกล้ๆเลยค่ะ หรือว่าท่านใดที่กำลังมองหาไผ่เพื่อปลูกสะสมในช่วงนี้นะคะ ก็ ทักมาหาเราได้นะคะ ที่เพจ Facebook สวนธนภัทรสกลนคร ทางสวนมีไผ่หลากหลายสายพันธุ์ให้ได้เลือกอรับชมค่ะ เข้าไปรับชมคลิปวิดีโอ ไผ่หลากหลายสายพันธุ์ไผ่ไม่ว่าจะเป็นไผ่แปลกนะคะ ไผ่ปลูกสะสม ไผ่ปลูกประดับสวยงาม หรือว่าไผ่ปลูกกินหน่อก็ เข้าไปรับชมได้ผ่านช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden add ไลน์เพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า แปด สาม เก้า ไผ่ดำลำตันลายจุดสวนธนภัทรสกลนครค่ะ